สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ ช่อง YouTube นะครับ เสี่ยเษมรถขุดนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ เดี๋ยวจะได้ชมมุมสูงกันแล้วนะครับ
สวนยางร่มเป็นรถสิบล้อ
วันนี้ก็ท่านอาจารย์ปกรณ์นะครับ ได้มาถ่ายมุมสูงให้ท่านผู้ชมนะครับได้ชม
หลังเลิกเรียนครับหลังเลิกเรียนครับ
หลังเลิกเรียนนะครับ ตอนนี้ก็
5 โมงแล้วครับ 5 โมงแล้วครับ
ค่ำหน่อย ครับค่ำหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ อาจารย์มองไป
รู้สึกว่าห่างหายกันนานนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้เจอกันนานเนาะ
<laughs> หล่อขึ้นเยอะเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> แซวหน่อยนะครับแซวหน่อย
เปิดเรียนครับช่วงนี้เปิดเรียนก็เลยไม่ค่อยที่จะ
<laughs> มา ครับ มาชมเบื้องหลังนะครับการถ่ายมุมสูงนะครับ
ได้ ครับผม ครับ
ให้ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มีท่าน วุฒิชัยนะครับมา
สวัสดีครับวุฒิชัยเนาะวุฒิชัยมาดูงานด้วย
ครับมาได้มาชม
แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ
ที่ทำงานของเราด้วยนะครับ
เผ
มาดู
ื่อพี่เสมไม่ว่างจะให้นาวุฒิชัยไปแทน
ครับ ครับ มาดูผลงานของ ขวัญใจโคกน้องนาเสี่ยเษมรถขุดนะครับ
อันนี้บ้าน
บ้านสวรรค์น้อยครับ
สวรรค์น้อย
ตำบลปรือ
คือก็เป็นตาอยู่จังหวะเนาะบานสวรรค์หน่อยมันนะ
ครับ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ
add ไลน์เบอร์ผมมีเดี๋ยวผมส่งไป
เป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับเรียบร้อยด
ดูทางมุมสูง
ี จะเก็บแล้วครับ
อ๋อ นี่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเลย นะครับนั่นนะครับ แมงปอน้อยของเราก็ได้ทำการบินนะครับสำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ ไหนเนาะนี่
กลับบ้านแล้ว
ลงแล้วนะครับ ลงจอดสถานีแล้วนะครับ
ชีวิตชาวบ้านแล้วเนาะ
นี่ครับ
แรกๆอาจจะแบบยังไม่ถนัดเท่าไหร่ครับแต่สักพักก็เดี๋ยวโอเคแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวเราติดตามชมผลงานได้นะครับจากท่านอาจารย์ปกรณ์นะครับ
รอติดตามครับรอติดตามครับ ครับผม
เดี๋ยวกี่วันครับกี่วัน
รู้สึก ประมาณ คือถ้าว่างก็จะเร็วหน่อย
ครับผมก็ยังไงก็ได้ชมแน่นอนเนาะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าจะมีงานหรือเปล่า
ยังไงก็ได้ชมแน่นอน
ครับผม
รอติดตามชมผลงานจากท่านอาจารย์ปกรณ์ด้วยนะครับ ทีมงาน ขวัญใจโคกน้องนานะครับ
โอเควันนี้ไม่มีปัญหา
เสี่ยเษมรถขุดนะครับ
เพราะว่าลมไม่แรง
ก็ มีท่านอาจารย์ปกรณ์นะครับ
ถ้าลมแรง
หรือมีเพจด้วยบ่ทุกวันนี้
ฮะ
เพจ
เพจยังไม่สร้างขึ้นมาครับแต่ว่าจะมีกลุ่มครับกลุ่มโคกหนองนาเนาะ
อ๋อ ก็กลุ่มของ ขวัญใจโคกน้องนาเนาะ
ก็จะเก็บรายละเอียด ที่ต่างๆที่เราไปถ่ายแล้วก็รวบรวมไว้ในตรงนั้น
ครับ
ถ้าเราอยากจะไปดูเกี่ยวกับสภาพพื้นที่
ครับผม
ราคาหรือแม้กระทั่งรูปแบบการทำงานก็สามารถที่จะเข้าไปดูตรงนั้นได้
ครับผม
แม้กระทั่งการอัปเดตติดตามว่าผ่านไป2 เดือน3เดือนเป็นยังไง
ครับ
ก็เข้าไปดูได้แต่ละพื้นที่ใช่ครับ
แต่ละพื้นที่เนาะ ครับ
ชื่อกลุ่มอะไรอาจารย์
กลุ่ม
กลุ่ม FC
FC เสี่ยเษมรถขุด
ขวัญใจโคกน้องนานะ
ประมาณนั้น ขวัญใจโคกหนองนาประมาณนั้นเนาะ
ครับผม ครับ
โอเคเนาะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อย
เก็บของก่อนครับ
ครับ
เดี๋ยวจะถ่ายข้างล่างครับ
ครับให้ชมเก็บของก่อนนะครับ
เอาอย่างนี้เลย
เอาเก็บทุกรายละเอียดอณู
เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานก็หยอกเล่นกันหน่อยนะครับ
ไม่ได้เจอกันนาน
ครับ
อยากย่างปลาแล้วนะ
อยากย่างปลาแล้วก็ไม่รู้ว่าท่านจะว่างเมื่อไหร่นะครับ ยังไม่ทราบเลยเนี่ย เดี๋ยว
พอเราว่างท่านก็ไม่ว่างครับ พอท่านว่างเราก็ไม่ว่างครับ
จัดพรุ่งนี้เลยไหม
พรุ่งนี้วันอะไรครับ
พรุ่งนี้วันพุธครับ
ได้นะ พรุ่งนี้พอได้นะ
อ๋อ อ๋อ
พรุ่งนี้ผมไปนิเทศ เดี๋ยวคงจะกลับแต่หัววันได้
<laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปจัดสักวัน <laughs> กลับบ้านก่อน
พอได้ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
ครับ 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 โอเค นี่ครับ
พระเอกดารานังม้วนเนี่ยกิน
โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เสี่ยศักดิ์ครับ เสี่ยศักดิ์
ครับ สวัสดีครับ ครับผม <laughs> สวัสดีทุกๆ คนครับ
วันนั้นคนชื่อศักดิ์มาเหมือนกัน มาได้เสี่ยวกันแล้ว